ไหม
โรตีที่นี่ไม่เหมือนกันที่อื่น ทำเหมือนมือใช้จุกจุกปอก <laughs> ติดติดติด
อ่า
ตรงถ้วยใหญ่
อ่าใหญ่ใหญ่กว่าปกติใช่ไหม
เข้าใจไหม ไม่รู้แต่เขาเลยหาร้านอาหารแล้วแต่
เออ
พรุ่งนี้เช้าดีกว่า ร้อนมากนะ
อ๋อ อืมอืม อ๋อครับ
ขอบคุณครับ ต้องใส่อะไร
ไม่ต้องใส่
อืม
อันนี้ รสชาติ รวยแล้ว
อ๋อใช่รถเต็ม
ไปไหมเออเข้าไปก่อนถ้าไม่รู้ไป
ไม่รู้แต่ไป เข้าไปก่อน
ได้ได้
เขาเลยเห็น
โอ้
ชิเพร
ทาโอ้โอ้
โอ้โอ้
แม่ เพ่อันนี้
ไม่ใช่
เพ่ อันนี้อะไร
ป้องกัน
เพ่ใช่ไหม
บอ เป็ด
ไม่ใช่
เป้
เป้
เปร
ไปไปไปถามเออ
ชิ โอเคโอเค ป่ะป่ะ โอ้แม่อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้
ว้า
ไม่รู้ว่าย้ายบ้าน
โอ้จริงเหรอ
อยากอยู่ข้างบนอาจจะ
จริงๆสวย
คืออะไร สวยมาก
มวนสวรรค์ออกมา
เฮ้ยทำไมอ่ะ โอ้ยโชคดีมาก
โอ้บ้ามา
อาจารย์หลังฟันใน
ว้า
โชคดีมาก
จริงๆสวยมาก
อ๋อ ชีที่ชอบนุ่มๆหรือกรอบๆ
ชอบหนุ่มๆ
อ่าหนุ่ม
ผมชอบหนุ่มๆเหมือนกัน
อ๋อ เขาเล่นมา
โอ้
พี่จองเป็นสัตว์อะไร
ผมมังกร อันนี้มัง
ตะกอน
ไม่ใช่ มังกร
ไม่ใช่ตะกอน
จำไม่ได้ สัตว์ชื่ออะไรชอบกินอันนี้
ปกติทุกสัตว์กิน
ทุกสัตว์อะกินได้
อ่าจริงเหรอ
มันกินน้ำเนี่ยมันสะสมน้ำข้างใน
อึดอึดใช่อึดใช่ไหม
อึด อ่ะอึด โอ้จำได้
คืออะไร
พี่จงอึดไม่รู้เหรอ พี่จงเก่งมากจำได้
อึดมี
อ๋อ
ปลาดุกยอ
กระดูกอ่ะที่นี่กระดูก
กระเป๋าน้ำอ๋อไม่ต้องกินน้ำนานๆได้
สวยนะ
ถ้าตรงนี้ถ้าต่อยตุ้มอันนี้ตกเลย
โอ้อะตุ้มตก
เป็นนิ่มๆ
อ่านิ่ม
ชอบ
ต้องระวังอันนี้
ระวังอันนี้ขาวๆข้างใน
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เพราะว่าอันนี้นุ่มๆต้องระวัง ตกระวัง
จุ๊บปุ๊บ ปาก
อ๋อใช่ถูกต้อง
ครับ
ใช่
คือมาจากไหน
มีแก๊ส
อ๋อ
อับลม
จริงเหรอ
ไม่ได้อ๋อ อิ่มไหม
อิ่มมาก ทำไมน้ำจมูกไหล
เพราะว่าคัลแลนรู้สึกหนาวมากแปลว่าปลาอ้วน
เนี่ยใส่อวน มีอวนเข้ามานี่คืออวน
นี่วัว
ลงข้างล่างลงอย่างเงี้ยตอนกลางคืนแล้วก็รอ
เร็วขึ้น
แล้วดึงขึ้นมา
อ่า อู้ เข้ามาอู้
อู้
ตาอันนี้ตา
ตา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 
ตาทำไมอะไรเข้าไป
อันนี้อ่านี่ เปรี้ยวไหม มามาแต่มาตรงนี้มาตรงนี้ พุ่มตาแข็งแรงทำไมตกใจเหรอ
ที่นี่อยู่จริงๆเจ็บมาก จริงๆมันเราไปโรงพยาบาลใส่
อ๋อใช่ใช่
จริงๆเจ็บมากเลยตกใจว้ารถชน เราใต้เลยใช่ไหม
โอ้เต้บินได้นะ เวลาปอมเร็ว เต้ แปลว่า ไต่
ใต้ไปสมันเร็วๆได้
คัลแลนไปเร็วผมตามคัลแลนโอเคไหม
คิดว่าเหมือนกันจะมาด้วยกัน
อันนี้แพ้
ใช่แพ้อ๋อไม่ ชิบแม่
ชื่อจำได้ไหม
ลืมไปอีกแล้ว